ครับเพชรแสนคมเดอะเบสมวยไทยยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมไฟต์นี้เกือบ3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
เดอะเบสมวยไทยยิมเหมือนเดิม
ไหนเนี่ยในค่ายนี้
ที่สกลครับผม
อ๋ออยู่ที่นู่นเลย
ครับ
แล้วปิดโควิดนี่เราได้ซ้อมตลอดไหม
ก็วิ่งไวครับวิ่งไวเฉย
พอเราก็อยู่ที่บ้านอยู่แล้วใช่ไหม
ครับผม
ก็ซ้อมตลอดในค่ายเรามีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราที่นั่น
ก็มีฟ้าหลังฝนลูฟี่อะไรครับมาด้วยกันเหมือนกันครับผม
ก็พวกในค่ายช่วยกัน ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
จะเข้า22
เราสูงเท่าไหร่
สูง173
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
56 57
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ได้หมดทุกลูก
ครบเครื่องว่างั้นเถอะ
ครับผม
แล้ววันนี้เราเจอกับหนุ่มสุรินทร์
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคย
อันนี้เป็นไฟต์แรกเลย
ครับผม
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ก็เขา ต่อยหมัดเก่งครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนยังไง
ก็บังหมัดดีๆครับ
ก็ทำก็วางเกมมาแล้วว่างั้นเถอะแล้วอย่างตอนก่อนโควิดนี่เราต่อยไว้กี่ไฟต์
ครับผม
ตอนที่ก่อนจะปิดโควิดรอบเนี้ย
ก็ไฟต์เดียว
ไฟต์เดียว
ชนะที่ช่อง3แล้วครับ
อ๋อไปต่อยช่องสามชนะใครวันนั้น
ครับผม จำไม่ได้ครับ
แต่ชนะเข้ามา
ครับผม
วันนั้นเวทเท่าไหร่
เวท116 18นี่แหละครับจำไม่ได้เหมือนกัน
แล้ววันนี้ต่อยเวท 118เมื่อกี้เมื่อเช้ามาสอบน้ำหนักเกินอยู่
เวท118 ครับ จุดสอง
0.2 0.3ได้เนาะ
ครับ
นี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อย่างไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
ก็ไม่ได้คุมครับเรื่อยๆครับก็
ก็ปล่อยๆมาเลยแล้วเราก็มาทำเอา
ครับผม ครับผม
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดบึงกาฬครับ
เราฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับก็คนบึงกาฬวันนี้เต็มที่ครับผมครับ
ที่แน่นอนนะคู่แรกช่องสามด้วย
ครับ ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผม